ตลอด 50 ปีของบริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ปที่อยู่เคียงข้างกับคนไทยมาโดยตลอดนะคะ วันนี้เรามาดูค่ะ สิ่งที่เป็นของขวัญให้กับเกษตรกรนั้น ทางบริษัทเตรียมอะไรไว้ให้ค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ
รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ ทางรายการจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมร้านตังนำการเกษตร ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ร้านตังนำการเกษตร เป็นพันธมิตรทางการค้าร่วมกับบริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ปมายาวนานกว่า 40 ปี อีกทั้งยังได้นำความรู้มาถ่ายทอดให้กับเกษตรกรจนประสบความสำเร็จ
สวัสดีค่ะ ที่นี่ตังนำเกษตร อยู่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับประวิตรกรุ๊ปนะคะ ที่ครบรอบ 50 ปี ก็ต้องขอบคุณกลุ่มประวิตรกรุ๊ปที่ได้มีปุ๋ยดีๆ มามอบให้กับเกษตรกรที่อำเภอปากช่อง ปากช่องก็มีพืชหลายพืช ก็มีทั้งมันข้าวโพด อ้อย พืชผักต่างๆ ก็ปุ๋ยของประวิตรกรุ๊ปก็ เหมาะสมกับเขตพื้นที่นี้ แล้วก็เกษตรกรก็ใช้ได้ผลดี ก็ต้องขอขอบคุณ ประวิตรกรุ๊ปนะคะ
ทางรายการต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณเป็นอย่างมากนะคะ ที่ได้สร้างเครือข่ายในการให้ความรู้กับเกษตรกรอย่างถูกต้องและถูกวิธี นอกจากจะทำให้เกษตรกรหลายรายมีระบบการปลูกและการจัดการที่ดีแล้ว ยังได้จัดพื้นที่แหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจ ตลอดจนบางแห่งสามารถเสริมสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอปากช่อง ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นการแสดงถึงศักยภาพในการส่งเสริมการเกษตรชุมชน และเป็นแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ อันจะนำมาซึ่งความมั่นคง ให้กับภาคเกษตรกรรมของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืน